ตอนี้ไปพึ่งพากันตั้งใจสำรวมใจของตนให้ดีอย่าปล่อยใจไปทางอื่นเพราะใจนี้เป็นการรักษาได้ยากเหลือเกินขอให้พากันภาคเพียนพยายามรักษาใจดวงนี้ให้มันได้ การปฏิบัติธรรมในพุทธศาสนานี้ความมุ่งหมายก็เพื่อให้รักษาใจดวงนี้แหละให้มันตั้งมั่นอยู่ในบุญในกุศลอย่าให้มันไปตั้งมั่นอยู่ในบาปอากุศลเพราะว่าบุญกุศลกับบาปกรรมนี่มันเป็น คู่ศัตรูกันมาตั้งแต่ไหนแต่ไรเลยทีเดียวถ้าหากว่าตนเองไม่ฝึกตัวเองให้ตั้งมั่นอยู่ในบุญในคุณแล้วบาปอากุศลมันก็จะมีอำนาจเหนือจิตใจนี้มันเป็นคู่แข่งกันมาแต่ไหนแต่ไร แต่ว่ามีใจเป็นประมุขประทานของบุญและบาปสุดแล้วแต่ใจน้อมไปทางไหนเมื่อใจน้อมไปทางบาปบาปมันก็มีกำลังขึ้นในใจถ้าใจน้อมไปทางบุญกุศลบุญกุศลก็มีกำลังขึ้นในใจก็มันเป็นอย่างนั้น จิตของพุทุชนผู้ยังไม่ได้บรรลุถึงโลกุตรธรรมเนี่ยรวมความเลี้ยวเรียกว่ามันมีทั้งบุญทั้งบาปติดตามมาตั้งแต่อเนกชาตินู่นเหตุฉะนั้นแหละการเกิดมามีขันห้าอันนี้มันจึงไม่เที่ยงไม่ยังยืนได้ เนื่องจากว่าคนเรานั้นทำทั้งบุญทั้งบาปพร้อมกันมาบางคนก็ทำบุญมากกว่าบาปบางคนก็ทำบาปมากกว่าบุญค้ใดทำบาปมากกว่าบุญบาปนั้นมันก็มาตกแต่งอวัอวยวะร่างกายนี้ให้ไม่สมบูรณ์ก็ต้องวิบัติต้องทนทุกข์ทรมาน ใครละทนทุกทรมานนะก็จิตดวงนี้แหละเป็นผู้ทนทุกทรมานอันร่างกายนี้มันไม่ว่าอะไระมันถึงมันจะวิบัติแปรปวนไปมันก็แปรไปตามเรื่องของมันแต่มันไม่ไม่รับรู้ความแปรปวนของตัวเองจิตต่างหากเป็นผู้รับรู้ นี่จึงเป็นปัญหาที่ควรคิดการเกิดมามีชีวิตชีวาในโลกอันเนี้ยเมื่อหาว่าคิดไม่ถึงต้นตอของมันแล้วมันก็ไม่รู้จักทางแก้ไขเรื่องมันนะถ้าเราคิดเข้าไปแล้วไปถึงต้นตอมันจริงจังแล้วมันก็ รู้จากทางแก้ไขแล้ววันนี้นะโดยน้อมเอาคำสอนของพระเจ้ามาเป็นบรรทัดฐานในการที่จิตมันจะตกไปในทางอากุศลน,นั่นก็เพราะว่าไม่ได้ฝึกให้มันสง,งบนี่กอสำคัญมันนะเมื่อมันไม่สง,งบแล้วมันก็ไม่มีกำลังเข้มแข็งจิตนี้นะ อ่อนแอเมื่อมันอ่อนแอแล้วอะไรกระทบเข้ามาน้อยหนึ่งมันก็หวนไหวไปตามไปอย่างนั้นเอาเรื่องดีมาถึงเข้าก็ยินดีไปตามเรื่องชั่วมาถึงเข้าก็ยินร้ายไปตามโกรธไปตามแสดงความไม่พอใจขึ้นมาทันที อันนี้แหละจิตใจที่ไม่มีกำลังเข้มแข็งอยู่ด้วยบุญด้วยกุศลมันยอมอ่อนไหวไปตามอารมณ์อันชั่วร้ายอ่อนไหวไปตามอำนาจของกิเลสดังนั้นแหละโดยเหตุผลแล้วเราจึงควรฝึกกจิตใจอันนี้ให้สงบตามหลักวิช,ชา ธรรมะในพุทธศาสนานี้การที่จิตนี้จะมีกำลังเข้มแข็งได้ก็เพราะทำให้มันสงบลงถ้าปล่อยให้มันคิดอะไรต่ออะไรเรื่อยเปื่อยไปมันได้ความเสียใจบ้างดีใจบ้างนี้มันก็อ่อนแอเลยตั้งมั่นอยู่ไม่ได้เปอย่งางนั้นดังนั้นพอ มีอะไรกระทบกระทั่งเข้ามามันจึงตื่นเต้นวันไว้ไปตามหาความสงบสุขไม่ได้เลยเทำยังไงล่ะมันจึงจะสงบได้อันนี้เป็นปัญหาที่เราจะต้องคิด ถ้าไม่คิดก่อนมันก็ไม่เห็นลูกทางให้เข้าใจเพราะว่าจิตที่มันฟุ้งซ่านเลื่อนลอยมันมีหลายเรื่องที่ให้จิตฟุ้งจิตฟุ้งซ่านนัะนนะบางทีมันผิดหวังในสิ่งที่ตนต้องการปรารถนาอย่างใดอย่างหนึ่งเอา้ามันก็วิตกวิจาร์อยู่นั่นแหละ คับแค้นแน่นใจอย่างนี้นะวิธีแก้มันก็พิจารณาลงไปว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นของไม่เที่ยงเมื่อมันไม่เที่ยงแล้วทำอะไรจะให้มันได้สมหวังทั้งหมดมันจะได้มาแต่ที่ไหนอย่างนี้แหละแันถ้าหากว่า มันเที่ยงแล้วมันก็จะไม่ผิดหวังเกิดมาในโลกอันนี้นะมีอะไรได้มาแล้วมันก็ไม่เสื่อมไม่เสียไปมันก็เป็นอนว่าสมหวังอัตภาพร่างกายนี้มันก็อยู่ยั่งยืนนานตลอดการไปนั่นถ้าอย่างนี้นี่มันก็ได้ชื่อว่าเป็นนิพพานในมนุษย์นี่แหละ อันนี้พระศาสดาท,ทรงตรัสว่านิพานไม่ได้อยู่ในมนุษย์นี้นั่นเลยสวรรค์ก็ไม่มีพรหมโลกนั่นก็ไม่มีพนิพานนะดินฟ้าอากาศพระอาทิตย์พระจันทร์ก็ไม่ใช่ทั้งนั้นเลยนั่นแหละให้พึ่งพากันสันนิษฐานดูให้ดี เพราะว่าที่ไหนที่มันมีเกิดขึ้นแล้วมีดับไปอยู่อย่างนั้นไม่ใช่นิพานทั้งหมดเลยเนิพานแปลว่าดับดับอะไรดับทุกข์ดับทุกข์ทางใจทีนี้ในเมื่อจิตนี่ไปอาศัยอยู่ในที่ไหนสถานที่นั่นยังวันไหวไปมาอยู่อย่างเนี้ยมันก็เป็นทุกข์แหละ เหมือนยังขีดมาอาศัยอยู่ในอัตภาพร่างกายอันนี้ในปัจจุบันเนี่ยลองสังเกตดูสิมันเป็นทุกข์ไหมนั่นเองคนที่ไม่ช่างสังเกตแล้วมันก็จะไม่รู้ไม่รู้ว่าตนเป็นทุกข์เดือดร้อนยังไงอ่ะหรือว่าเป็นทุกข์เดือดร้อนอยู่ก็ก็ดิ้นรนไปเฉยๆอย่างนั้นแหละ ไม่ได้คิดเลยว่าเราเป็นทุกข์เพราะอะไรไม่ได้ทบทวนมาเลยไม่ได้ทวนกระแสะจิตเข้ามาในปัจจุบันนี้เป็นทุกข์ก็ทุกข์ทนทรมานไปอย่างนั้นแหละไม่รู้จักทางออกจากทุกข์คนไม่ทวนกระแสะจิตเข้ามามันเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นการ ทำใจให้สงบประงับเป็นสมาธิภาวนานี่มันก็ได้แก่การทวนกระแสจิตเข้ามาในปัจจุบันนี่ไม่ปล่อยให้จิตคิดสั้านออกไปข้างนอกโดยส่วนเดียวเนหละมันถึงมันมันจึงจะสงบลงได้แล้วก็จึงจะรู้ความจริงของชีวิตได้ว่า ความจริงของชีวิตเนี่ยหมายถึงดวงจิตนี่รามาอาศัยอยู่ในของไม่เที่ยงอัตภาพร่างกายอันนี้แหละมันไม่เที่ยงจะมาให้มันเป็นทุกข์อย่างไรเล่านี่แล้วเมื่อร่างกายนี้ไม่เที่ยงแล้วสิ่งที่แวดล้อมอยู่ในร่างกายอันนี้มันก็ไม่เที่ยงเหมือนกันนะลองสังเกตดูให้ดี เมื่อเป็นเช่นนี้แล้วทำไมเราจึงมาหมกมุ่นกันอยู่จึงทำความพอใจอยู่กับโลกสันนิบาตอันนี้อันนี้มันก็เนื่องมาแต่อวิชชาความไม่รู้นะนะั่นแหละมันหุ้มห่อจิตใจทำให้เกิดความเข้าใจผิดไปนึกว่าโลกอันนี้น่าอยู่น่าอาศัย เพราะว่าสิ่งล่อใจที่ให้เกิดความสุขความสบายชั่วคราวนี่มันมีอยู่เหมือนกันเมื่อมันไม่รู้สิ่งล่อหลอกกิจใจให้หลงให้ติดดังกล่าวมานี้มันจึงได้หลงติดอยู่ในโลกอันนี้ทั้งที่รู้ว่ามันไม่เที่ยงอยู่แต่มันถึงไม่ได้ทบทวน ข้ามาในปัจจุบันนี้ไม่พิจารณาดูมันจึงไม่เห็นลูทางจึงไม่เบื่อไม่น่ายออผู้ใดที่จะเกิดความเบื่อหน่ายในสังขารน,นี้ได้ก็เพราะว่ามันทวนกระแสจิตเข้ามาในปัจจุบันนี้มาสงบนิ่งอยู่ในนี้ทีนี้ร่างกายอันนี้มันแปรปวนมันก็กระทบกระทั่งกับจิตนี้จิตก็รู้วันนี้นะ ก็รู้ว่าแหมมันทุกข์จริงอาศัยอยู่ในร่างกายเพราะมันไม่เที่ยงมันกระทบก,กระทั่งกับจิตนี่อยู่อย่างนี้แล้วร่างกายส่วนไหนมันวิบัติอย่างนี้นะจิตนี่ก็ไปรับรู้หมดเลยเ,เจ็บหลังปวดเอวเอาจิตนี่ก็รับรู้ว่าเจ็บหลังปวดเอว ปวดแข้งปวดขาจิตก็ไปตามรู้ว่ามันปวดแข้งปวดขาอย่างนี้แหละปวดท้องปวดไส่ก็ไปตามรู้ว่าปวดท้องปวดไส่หมายความว่าเจ็บตรงไหนวิบัติตรงไหนจิตนี่ไปรับรู้เอาหมดเลยเ,เพราะฉะนั้นมันจึงทนได้ยากลำบากจึงได้กระวนกระวายในจิตนี่นะ แบบนี้เมื่ออัตภาพร่างกายนี้ยังปรากฏอยู่ตราบใดนี้นะความแปรปรวนของร่างกายก็มีอยู่ตาบนั้นเมื่อความแปรปรวนของร่างกายมีอยู่อย่างตราบใดจิตนี่ก็ย่อมได้รับรู้แล้วก็ย่อมหวนไว้ไปตามความแปรปรวนของร่างกายนี้อยู่อย่างนั้นแหละใน,นที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่า ชาติปิทุกข,ขาชาติความเกิดเป็นทุกข์ก็เพราะว่าอวัยวะร่างกายนี้มันไม่เที่ยงนะมันถึงเป็นทุกข์มันถึงแปรปวนมันถึงทนได้ยากทนอยู่ไม่ได้พระศาสดาทรงสอนให้ฝึก,กจิตใจนี้ให้สงบให้ตั้งมั่นลงไปด้วยดีแล้ว ให้ใช้ปัญญาสอนจิตใจให้รู้เท่าตามเป็นจริงนี่แหละมันถึงจะเป็นทางออกจากทุกข์ได้เพราะว่าทุกข์นี่มันเป็นผลแห่งกรรมดีกรรมชั่วที่ทำมาแต่ก่อนมันมาตกแต่งให้ดังนั้นบุคคลจะไปละทุกข์อันนี้มันละไม่ได้ละได้แต่เหตุแห่งทุกข์เท่านั้นเอง ดังนั้นเมื่อเห็นทุกข์แล้วก็ต้องสาวหาเหตุของมันเหตุมันมายังไงเมื่อเราสาวไปมันก็รู้ได้เหตุของมันก็เพราะเหตุว่าจิตใจมันยึดมัน่นถือมั่นอยู่ในบุญในบาปดังกล่าวมาแล้วนั่นแหละเมื่อจิตใจมันสะสมทั้งบุญทั้งบาปมาบุญและบาปนั้นมันก็เป็นเหตุเป็นปัจจัย พาดวงจิตอันนี้ไปเกิดในภพน้อยพภพใหญ่พาดวงจิตนี้ไปปฏิสนธิอยู่ในท้องของมารดาอาศัยธาตุของมารดาบิดาผสมประสานกันเข้าแล้วมีกรรมดีกรรมชั่วที่จิตใจทำนี่แหละไปตกแต่งอวัยวะน้อยใหญ่ทั้งหลายให้อยู่ในท้องของมารดานู่น เมื่อกรรมดีตกแต่งให้ก็ยังชั่วน้อยอายวัร่างกายนี้มันก็สมบูรณ์ทุกส่วนแล้วก็ไม่ค่อยมีโรคภัยเบียดเบียนขึ้นเชื่อว่าบุญตกแต่งให้แล้วมันง่ายทุกอย่างแม้นอนอยู่ในคันของมารดาก็ไม่เดือดร้อนเท่าไรมารดาก็มีสุขภาพอนามัยดี ธรรมดาว่าคนมีบุญนะเป็นอย่างนั้นอีนี้เมื่อเวลาคลอดออกมาก็คลอดง่ายเหมือนอย่างองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะนะั่นแหละพระองค์ประสูติพระมารดาก็ประทับยืนนะอย่างนั้นนะแล้วในตำรายังกล่าวว่ามีพวกเทวดานั่นลงมาเมื่อรับ ข้าจตรุกกรกบาลทั้งสี่นู่นนะ,ะมาคอยรองรับพระรูปพระกายของพระองคนะ์ไม่ให้ตกลงไปถึงพื้นดินนะพอ,ะอพ้นจากท้องออกมาอย่างนี้เทวดาก็รับเอาทันทีเลยแล้วก็มีท่อนำร้อนนำเย็นลงมาโสดสงพระองค์ ทำให้พระวรากายนั้นสะอาดสะอา้านดีพระมารดาก็ไม่ได้ลำบากอะไรเลยทุกสิ่งทุกอย่างเลยว่าเป็นไปอย่างเรียบร้อยนี่แหละอาศัยบุญญาณุภาพของพระองค์ท่านที่ได้ทรงบำเพ็ญมาในอเนกชาติมันมาตกแต่งให้บับนี้คน ทั่วไปก็เหมือนกันหละคนผู้มีบุญวาสนาผู้ไดสั่งสมบุญกุศลมามากผู้ได้ให้ทานผู้ได้รักษาศีลมาให้บริสุทธิ์ผู้ได้ฟังธรรมผู้ไดประพฤติตนอ่อนน้อมถ่อมตนต่อผู้รักผู้ใหญ่ผู้เท่าผู้แกผู้มีคุณงามความดีอันสูงกว่าตนมือนี้นะ ผู้ไม่เบียดเบียนใครในชาติก่อนนู่นไม่ทำใครเป็นทุกข์เดือดร้อนนะทำมาหาเลี้ยงชีพโดยทางสุจริตไม่ไปทำลายร่างผ่านชีวิตของบุคคลอื่นและสัตว์อื่นมาเรียงอัตภาพของตนเองมีความอริยรอบเอื้อเฟื้อเกื้อกูลแก เพื่อนมนุษย์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันอนุภาพแห่งบุญกุศลนั่นแหละตามมาปฏิสนธิในท้องของมารดาก็สะดวกสบายคล้ายคึงกับพระโพธิสัตว์นั่นแหละแต่ว่าจะให้ยอดเยี่ยมเหมือนอย่างพระโพธิสัตว์นั่นไม่แล้วเพราะว่าการสั่งสมบุญกุศลมันคนละชั้นกันน่ะ พระโพธิสัตว์ท่านสร้างบุญกุศลอย่างอุกฤษมากเช่นให้ทานอย่างนี้คนธรรมดาสามัญจะให้ทานลูกกตานี้ไม่ได้เลยเนี่ยแต่พระโพธิสัตว์นั้นเมื่อผู้มีผู้มาขอลูกตายาพระองค์ก็สละให้เลยอย่างนี้แหละ อวัยวะน้อยใหญ่ทั้งหลายนี่ใครขอให้หมดเลยนี่คนธรรมดาสามัญน,นั้นสละไม่ได้ถึงขนาดนั้นลูกก็ให้ทานได้เมียก็ให้ทานได้อย่างนี้เราคิดดูจะไม่ให้พระองค์เป็นผู้ประเสริฐยังไงเล่าศีลพระองค์ก็รักษาให้บริสุทธิ์ไม่ยอมร่วงศีลแม้ว่า ใครจะมาบังคับให้ทำลายศีลพระองค์จะไม่ยอมเลยใครจะฆ่าก็ฆ่าไปอันอย่างนี้พระองค์เจ้าได้ทรงบำเพ็ญมาแล้วในวตาสงสารนี้แล้วพระองค์ก็ไม่ได้เป็นมิจฉาทิฐิไปตลอดชาติบางชาติก็หลงอยู่หรอกแต่ว่าหลงไม่นาน เมื่อมีผู้มาชักจูงเข้าไปแล้วก็รู้ตัวได้พอรู้ตัวได้แล้วพระองค์ก็กลับประพฤติดีประพฤติชอบในพระธรรมวินัยเช่นอย่างในครั้งที่พระองค์บังเกิดขึ้นในศาสนา ของพระพุทธเจ้ากัสสปะนึ่งชื่อว่าธรรมปาระเกิดในตระกูลมิจฉาทิธิมารดาบิดาเป็นผู้นับถือศาสนาพราหมณ์น,นี <c oughs> พระองค์ก็เลยได้รับแนะนำสั่งสอนไปในรัธิศาสนาพราหมณ์นั้นแต่ว่า บุญของพระองค์เนะ่ยมีอยู่อย่างว่านั่นเลยก็ไปได้คนผู้นับถือพุทธศาสนาอย่างสูงส่งเป็นมิตรเป็นสหายเรียกว่าคติการะอุบาสกนั่นอุบาสกคนนี้ได้ฟังธรรมคำสอนของพระเทธเจ้าแล้วสำเร็จอนาคามีผลแต่ไม่ได้ออกบวชเพราะว่าเลี้ยงแม่ตาบอด แต่วังเอิงก็ไปได้ธรรมภาระนั้นเป็นสาหายันนี้คติการะอุปสงค์นี่ก็พยายามชักส่วนธรรมภาระนี่ไปเฝ้าพระพุทธเจ้าก็ไม่ยอมไปทีแรกไม่เชื่อก็ยังกล่าวช่วงจาาไปอีกว่าเฮ้ยสมณะศีรษะลนจะมีดีอะไรอ่ะ ไปบินธบาตมาฉันแล้วก็น,นอนสบายไม่เห็นทำอะไรอย่างนี้แหละแต่คติการะอุบาสกนี้ก็ไม่ยอมพยายามอยู่งั้นเลยวันหนึ่งไปอาบน้ำด้วยกันน้ำไปมาก็คติการะนี่ไปจับผมเปียของธรรมปาระราชวนไปเฝ้าพระพุทธเจ้า ผมเปียเนี่ยเขาถือว่าเป็นของสูงใครไปจับไม่ได้แต่ธรรมปาระนีคิดแม่คติการะนี่ลงมาจับผมเปียเราแล้วอย่างนี้นี่ไอการที่ท่านชักชวนเราไปเฝ้าพระเจ้านี่นัว่าสำคัญนะเอาละทางนั้นเราจะไปด้วยตกลงไปด้วยกันพอไปเฝ้าพุะเจ้าพระองค์เนะนํนำสั่งสอนเข้าไป ได้เกิดศรัทธาเรื่อมใสออกบวชเลยอันนี้เรียนธรรมเรียนวินัยประพฤติตั้งมั่นอยู่ในสิกขาบทวินัยนอ้อยใหญ่ไม่ทำบาปตลอดชีวิตนั่นแหละในชาตินั้นนะเป็นอันว่าพราะองค์ได้บำเพ็ญในขัมมะบาร,รมีให้แก่กล้า นั่นแหละจึงเป็นปัจจัยอันใหญ่หลวงนำให้พระอ,องค์ได้อุบัติบังเกิดขึ้นมาในยุคนี้แม้จะสมบูรณ์ด้วยพระคุสมบัติลาบยศสรรเสริญมากมายเท่าไรพระอ,องค์ก็ไม่หลงไหลติดอยู่ในการมาสุขสมบัติอันนั้นกระเพราะอานิสง์แหง่งเนคขมมะบารมีนี่แหละมากระตุ้นพระไทยอยู่เสมอ อาน,นิสงส์การออกบวชหมายความาอย่างนั้นหละจึงเป็นเหตุให้พระองค์ได้สละราชสมบัติออกบวชไปเพื่อแสวงหาทางตรัสรู้สัมมาสัมพธิยานและจะได้ช่วยสัตว์โลกทั้งหลายให้พ้นทุกข์ไปตามด้วยเมื่อเมื่อพระองค์ออกบวชแสวงหาทางตรัสรู้ไป ก่อนที่พระองค์เจ้าจะได้ตัดรู้พระองค์ก็จเจริญอนาปานสตินี่ตั้งสติกำหนดลมหายใจเข้าหายใจออกแล้วก็สามารถบรรลุฌานที่หนึ่งฌานที่สองฌานที่สามไปโดยลำดับโดยลำดับจนตลอดถึงฌานที่สี่เมื่อบรรลุถึงฌานที่สี่แล้วก็จเจริญวิปัสนาต่อ โดยโยกเอาขันห้านี้ขึ้นพิจารณาให้เห็นเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาตามสภาพความจริงเมื่อเห็นขันห้านี้ว่าไม่ใช่ตัวตนเราเขาเป็นของไม่เที่ยงไม่ควรยึดควรถือก็องค์ก็จะปล่อยวางขันห้านี้ลงจิตก็รวมลงไปแบบนี้ก็ ได้ตัดสู้บุพเพนิวาสานุสติญาณน,นะนั่นแหละในปฐมมยามเมื่อร,รึกชาติหนหลังได้สิ้นสงสัยในชาติความเกิดของพระอ,องค์แล้วก็ทรงพิจารณาเจริญวิปัสนาต่อไปอีกถึงเที่ยงคืนก็ได้ตัดสู้จุตูปปาทยานทรงพระ ปรีชาอย่างรู้ความเกิดความตายของสัตว์ทั้งหลายว่าสัตว์ทั้งหลายจะเป็นสุขเป็นทุกข์จะเทีเ่ยวเกิดเทีเ่ยวตายอยู่ในโลกนี้ก็เพราะว่ามันทํากรรมดีกรรมชั่วใส่ตัวเองแล้วก็ยึดเอากรรมดีกรรมชั่วนั้นไว้ไม่ยอมละกรรมชั่วไม่ยอมทํากรรมดีฝ่ายเดียวพูดง่ายๆว่าบาปก็ยึดถือเอาไว้บุญก็ยึดถือเอาไว้ มัน,นี่บุญบาปนี่เนี่ยพาให้ท่องเที่ยวคือแก่เจ็บตายไปในสงสารอันนี้ผู้ใดพระองค์เจ้าพี่นาเห็นว่าผูใ้ใดเพียรละบ,บาปให้หมดไปจากกิจธสันดานแล้วตั้งใจบำเพ็ญแต่บุญกุศลไปบุญกุศลนั้นมันก็พลันเต็มได้เลยบะนี้เพราะมันไม่มีบาปมาแย่งนั่นแหละ พระองค์ก็เช่นเดียวกันน่ะพระองค์ก็เพียรละบาปไปจนหมดสิน้นแล้วทรงสั่งสมบุญกุศลจนว่าเต็มบริบูรนณะ์จึงได้ตัดสรูปเป็นพระพุทธเจ้าผู้ที่เป็นสาวกของพระองค์สำเร็จตามพระองค์ได้ก็เพราะว่าท่านเหล่านั้นก็ละบาปไปหมดและการจบลงจึงมีผู้บรรลุมรรคผลธรรมวิเศษตามพระองค์ไปมากมายนีย่สรุปใจความลงแล้วว่า บุคคลจะพ้นทุกได้นั้นก็เพราะมาพยายามภาวนาทำใจให้สงบทวนกระแสจิตเข้ามาในปัจจุบันตาไม่ใช่เราไม่ใช่เขาไม่ใช่ตัวตนอะไรเมื่อมาเห็นแจ้งนี้มันก็ตื่นตัวรู้ว่าตนนั้นมาหลงอาศัยอยู่ในของไม่เที่ยงมาอาศัยอยู่ในสิ่งที่บังคับไม่ได้ไม่เป็นไปตามใจหวัง เมื่อมันรู้อันี้ก็ปล่อยวางน,ะนี่แหละไม่ยึดไม่ถือไม่สำคัญว่าเป็นตัวเป็นตนก็เป็นอันว่ารู้จักต้นเหตุแห่งทุกข์คืออุปทานความยึดถือเมื่อละความยึดถือนี้ได้ทุกทางใจมันก็ดับไปหมดเลยเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นเมื่อทราบความจริงอย่างนี้แล้วพึ่งพากันตั้งใจ บำเพ็ญทางกิจใจนี้ให้เป็นไปดังแสดงมา